เพชรนิรันดร์ ดาบรันสารคามครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ก็เป็นเดือนนะครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่นู่นยาวเลยเนาะตั้งแต่โควิดก็ไม่ได้ไปไหน
ครับ ไม่ครับ
ก็คือซ้อมอยู่ที่ค่ายเลย
ครับ
อืมเราตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับ
ปีนี้จะเข้ายี่สิบเจ็ดแล้วครับ
อืมเราสูงเท่าไหร่
สูงร้อยหกสิบแปดครับ
น้ำหนักไปปล่อยมาประมาณกี่กิโลครับ
หกสิบสองครับ
อืมเราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
เข่าครับ
อืมแล้ววันนี้เราเจอไก่ป่าเนอะ
ครับ
รุ่นน้องละ
ครับ
อืมได้ศึกษาเกมมาต่อยเขาไหม
ก็ดูดูครับ ดู
อืมแต่เคยเจอกันไหม
ไม่ครับ
อ๋อเป็นไฟต์แรกด้วยที่เจอเขา
ขึ้นรายการใส่กันประมาณสี่ครั้ง ครั้งนี้ครั้งที่สี่ครับ
อ๋อ ครั้งที่สี่ที่เจอกันมาเนี่ยนะ
ครับ ไม่ขึ้นขึ้น
อ๋อขึ้นแต่ยังไม่ได้ต่อยสักทีได้แต่ขึ้นขึ้นแล้วหลุดได้ขึ้นขึ้นแล้วหลุดแต่ไฟต์นี้มาแล้วเต็มที่แน่นอน
ครับ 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 ครับ
แล้วอย่างเราอยู่ในค่ายใครมาเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้าง
มีฟ้าประธานโล่เงิน ฟ้ามีชัย
ก็คือพวกในค่ายพวกในค่ายช่วยๆกันว่างั้นเถอะ
เยอะครับเยอะครับครับช่วยช่วยลุมครับ
อืมแล้วอย่างก่อนปิดโควิดนี่เราต่อยไฟต์ล่าสุด
ตั้งแต่เดือนตุลาครับ <laughs> ห้าเดือนครับ
อืมโอ้นี่หยุดไปทั้งหมดกี่เดือนเนี่ย ห้าเดือนได้เนอะ
ครับ
มีปัญหาไหม
ไม่มีครับ ก็ซ้อมอยู่ตลอดครับ
คือร่างกายเราไม่ต้องห่วงเลยว่าร่างกายการขยับเขยื้อนเราตลอดเลย
ครับ ครับ
ไม่ได้ว่าปล่อยให้มันนิ่งไปใช่ไหม
ไม่ไม่
อืมคือแบบไม่ว่าห้าเดือนอุ๊ยไม่เดี๋ยวค่อยใกล้ๆไม่มี
ไม่ไม่ครับ
ขยับตลอด
ครับ
อย่างเราไม่เคยเจอเขาด้วย
ครับ
แล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนยังไง
ก็ดูบนเวทีครับ
เราค่อยๆไปก่อนเนาะคืออายุเราก็เยอะไอ้น้องมันอายุมันเขาสดว่างั้นเถอะ
<laughs> ครับผม ครับครับผม
อืม
เขาสุด
ใช่เราต้องค่อยๆไปนะ
ครับ
อ่ะเราอย่างไฟนี้ลูกพี่สั่งมาว่าไงมั่ง
ก็อย่าประมาทครับ
อืมคือถ้าประมาทเดี๋ยวไม่ได้นะเพราะน้องมันสดมันเดินบี้แน่นอน
ครับ ครับ
อ่ะเราเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
จังหวัดมหาสารคาม
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้นะ
ก็ช่วยเชียร์และเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ
เต็มที่แน่นอนนะ
เย็นนี้ผมจะเอาชัยชนะไปฝาก
อืมอย่างถ้าเราน้ำหนักนี่คิดว่าวันนี้มาเกินหรือมาขาดยังไง
คิดว่าน่าจะพอดีครับ
เอามาแบบคุมมาเลยสบายๆใช่ไหม
ครับ ครับ
โอเคอ่ะขอบคุณมากน้องชายครับผม